การลงถนนเนี่ยม็อบเขาต้องลงอยู่แล้วเพราะเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญแต่การลงถนนแล้วไล่รัฐบาลได้เนี่ยนะครับไม่มีทางไล่ได้ถ้ารัฐบาลไม่ไปเพิ่มเงื่อนไขในการชุมนุมให้ยกระดับขึ้นได้ถ้าลำพังเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับชุมนุมก็ชุมนุมไปรัฐบาลก็มีหน้าที่เพียงอะไรครับอำนวยความสะดวกดูแลให้ความปลอดภัยสาระที่ผมพูดตรงๆวันนี้คือไม่มีตังค์ สองพัน ล้านไล่รัฐบาลไม่ได้แล้ววันนี้เราลองดูสิครับว่าเจ้าสัวทั้งหลายที่พร้อมจะควักตังค์ สองพัน ล้านวันนี้นะครับพูดตรงๆนะถ้าเราเห็นภาพการไปตีกอล์ฟอ่ะไม่มีเจ้าสัวคนไหนแล้วครับจะมาควักตังค์ สองพัน ล้านเพื่อมาม็อบไปไล่รัฐบาล ชั่วโมงนี้เจ้าสัวทุกคน happy กับอะไรครับกับสถานการณ์ของรัฐบาลนี้ ส่วนเรื่องชั้นสิบสี่ก็ไม่ต้องห่วงครับลูกเด็กเล็กแดงก็ติดคุกกันไป เพราะท่านไม่ใช่ข้าราชการรุ่นแรกที่ติดคุกแทนนายใหญ่มีรุ่นพี่ท่านติดคุกแทนนายใหญ่มาแล้วเป็นร้อย บางคนก็ยังติดอยู่บางคนก็ออกไปแล้ว และแน่นอนครับนายใหญ่ไม่สนใจดูแลใครอยู่แล้วเพราะนายใหญ่ถือว่าได้ตอบแทนท่าน ด้วยตำแหน่งหน้าที่ที่ท่านเป็นอยู่แล้ว